ายพวกมันขโมยยาทั้งหมดก่อนจะทิ้งศพเธอไว้ในซอยนั้น หนึ่งเดือนผ่านไป หลังจากการตายของแก้ว ข่าวการฆาตกรรมเธอเงียบหาย ไม่มีใครพูดถึงหรือสนใจเรื่องของเธออีก แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือวิญญาณของแก้วยังไม่ไปไหน เธอเฝ้ามองพวกมันอยู่ตลอดเวลา ความอาฆาตกัดกินจิตวิญญาณของเธอจนกลายเป็นพลังที่น่าสะพรึง คืนหนึ่ง บอยกลับบ้านหลังจากดื่มเหล้ากับเพื่อน เขาเดินคนเดียวในซอยแคบๆใกล้บ้าน ท่ามกลางความมืดและเสียงลมที่พัดผ่าน ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง บอยหันกลับไปมอง แต่ไม่เห็นอะไร ใครวะ เขาพูดทางมองไปรอบๆ แต่ไม่มีใครตอบ เมื่อเขาหันกลับมา เงาของหญิงสาวในชุดเปื้อนเลือดปรากฏอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของเธอซีดขาว ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธ เธอคือแก้ว ที่แก้ว บอยตะโกนด้วยความตกใจ ก่อนจะถอยหลังจนล้มลง แก้วไม่ได้พูดอะไร เธอเพียงเดินเข้าหาเขาอย่างช้าๆ มือของเธอยื่นออกมา